วัสดีค่ะ ช่องครูลีวีระศรีสะเกษ Official นะคะ วันนี้เป็นวันหนึ่งที่เราได้มาทำบุญเป็นวันที่ เราได้มาทำบุญเดือน3นะคะ ที่วัด สระกำแพงใหญ่นะคะ ก็จะพาพี่น้องเข้าไปกุฏิ นะคะ กุฏิหลวงปู่เครื่องสุภัทโทฉลองท่านก็ได้มรณะไปนะคะ บูชาเครื่องสักการะวิหารเจ้า พระคุณปู่นะคะ นี่นานี่ก็ดอกไม้งามงามเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พาพี่น้องเดินชมดอกไม้บรรยากาศเนาะ นี่ค่ะ สวยมาก โอ้ยมา บูชาแล้วก็ได้กราบไหว้นะคะนี่ มาทีไรก็มีความสุขทุกครั้งนะคะ พี่น้องคะนี่ก็จะเป็นเครื่องสังฆทานนะคะ เครื่องสังฆทาน นะคะ นี่ก็จะเป็นที่รดน้ำมนต์นะคะ พี่น้องคะ รดน้ำมนต์นะคะ มาเด้อวันนี้เป็นวันที่6นะงานมีถึงวันที่10นะคะ ใครอยากจะมาร่วมทำบุญบุญเดือน3ที่วัดสระกำแพงใหญ่เด้อค่ะ เด้อซอยกันมาร่วมทำบุญให้หลวงปู่นะคะ พัฒนาทำนุบำรุงศาสนานะคะ พี่น้องคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านในเนาะค่ะเนาะ ทุกครั้งถ้ามีบุญเดือน3เพิ่นก็จะเปิดในเฮาได้เข้ามานะคะ พี่น้อง ได้มากราบไหว้นะคะ สรีระของหลวงปู่เด้อค่ะ เด้อ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น องค์แรกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปชมนะคะ ก่อนอื่นก็ เพิ่นว่าจังใดเนาะนะคะ เราก็จะหันมาด้านนี้นี่เป็นเปิดโล่งให้ เราได้กล่าวคำบูชาหลวงปู่เครื่องตั้งนะโม3จบนะคะ พี่น้องคะ รัตนัต ตยานุภาเวนะ สุพันธมหาเถรานุภาเวนะ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิราโภ สิทธิเตโช สิทธิทโนชโยชโยปิยะปิโยโหตุสุภทา ลักขันตุสุลักขันตุสาธุสาธุสาธุนะคะ มาก็ต้องมาตั้งนะโม แล้วก็จะมีตู้รับบริจาคเพื่อกราบไหว้ขอพรนะคะ นี่ก็จะเป็น นะคะ บรรยากาศนี่นะคะ ก็จะเวียนไปทางขวาเนาะพี่น้องเนาะ สาธุนะคะ นี่เปิดให้เราได้กราบสรีระหลวงปู่นะคะ ด้านขวานะคะ เราก็จะเดินเวียน3รอบนะคะ จะเป็นดอกไม้นะคะนี่หลวงปู่เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่นะคะ พี่น้องคะ เนี่ยบรรยากาศที่เห็นนี่นะคะ ก็จะเป็นสรีระหลวงปู่ที่ ท่านก็จะมีหุ่นคล้ายๆกับรูปภาพนี่แหละค่ะ นะคะ นี่ค่ะ หลวงปู่ สาธุสาธุ เป็นบุญลูกได้มากราบหลวงปู่เด้อ คือหอหลวงปู่เสมอนะคะ ขอให้บุญกุศลที่ได้มาวันนี้นะคะก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกด้านเด้อ อันใดติดขัดก็ขอให้ผ่านนะคะขอให้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ ขอบุญกุศลที่ลูกได้ทำมาก็ช่วยนะคะดลจิตดลใจใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ นี่ค่ะ เป็นภาพหลวงปู่นะคะเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็จะเป็นรูปนะคะ คือเข้ามาตรงนี้ก็จะครบไปหมดเลยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อนาคปกนะคะหลวงพ่อนาคปกของวัดสระกำแพงใหญ่นะคะ ก็จะมีอายุ 1,000 ปีค่ะพี่น้องคะ 1,000 ปี วัดสระกำแพงใหญ่จังหวัดศรีสะเกษนะคะก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง ของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ซึ่งเป็น โอกาสดีนะคะที่พี่น้องนะคะได้มามุทิตา พิธีมุทิตาจิตนะคะ ในบุญทำบุญอายุนะคะทำบุญให้กับ นี่ค่ะ ในวันนี้นะคะก็เลยพาพี่น้องมาชมบรรยากาศนี่แหละค่ะเฮาได้มาเฮ็ดบุญเนาะ ที่วัดสระกำแพงใหญ่ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลมากๆเลยนะคะเนาะ ก็เลยมาขอทำคลิปนะคะ นอกจากนี้ก็ยังตกแต่งไว้สวยงามค่ะพี่น้องคะวัดก็ดูแลอย่างดีนะคะ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วลูกก็จะขอพรนะคะ หลวงปู่เครื่องของเรานี่เป็นพระที่ คนนับหน้าถือตาทั้งจังหวัด จะว่าทั้งประเทศก็ว่าได้นะคะเพราะเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะ ตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะคะท่านก็ได้ทำคุณงามความดีนะคะอย่างเช่นโรงพยาบาลอุทุมพรพิสัยนะคะ สถานศึกษานะคะต่างๆนะคะก็จะมี นะคะ เดี๋ยวก็จะให้ดูรูปนะคะเดี๋ยวให้ดูรูปเนาะ อันนี้นี่ค่ะ นี่ พระแก้วมรกตเนาะ มีทุกสีเลยนะคะ มีทุกสีเลยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีรูปนะคะ ตั้งแต่เมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นรูปของ สมเด็จพระเทพรัตนสุดารามนะคะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดารามสยามบรมราชกุมารีนะคะ เสด็จราชดำเนิน ทรงนมัสการหลวงปู่เครื่องนะคะนี่แหละค่ะ ต่อมาก็เป็น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงกรุณาโปรดเกล้าโปรดให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามมกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ในการตั้งปริญญา9ประโยคณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดพระแก้วนะคะก็คือ ให้แก่ เมื่อพุทธศักราช 2544 แก่พระมหาชัชวาลโอภาโสศรีสวัสดิ์นะคะเมื่อ อายุ 28 ปีพรรษา 7 นะคะปัจจุบันเป็นเจ้าอาวาสวัดสักกำแพงใหญ่นะคะองค์ปัจจุบันนะคะพี่น้องคะ นี่ก็ สมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะคะ สมเด็จ หลวงปู่เครื่องก็สมเด็จพระบรมโอรสาเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ์ ตอนนี้ก็เป็นในหลวงรัชกาลที่ 10 นะคะท่านได้มากราบนะคะ มาขอพรเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็เป็นบรรยากาศในนี้แหละค่ะ นี่แหละค่ะ พาพี่น้องเบิ่งนะคะ สาธุอนุโมทนาบุญไปด้วยกันเด้อพี่น้องเด้ออนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะคะ วันนี้ก็พาพี่น้องใครชมคลิปนี้แล้วก็เชิญมาทำบุญที่วัดสักกำแพงใหญ่ ในบุญเดือน3เด้อพี่น้องเด้อมาเฮ็ดบุญนำกันให้ได้บุญได้กุศลให้อยู่ดีมีแห้งให้มีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงให้ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดอย่าเขินนะคะเฮ็ดหยังก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ นี่นะคะ อนุญาตให้ถ่ายขออนุญาตเป็นถ่ายคลิปหลวงปู่นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศสุดท้ายก็จะมาตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นนะคะ ตาตั้งจน พระมหาชัชวาลก็ได้เป็นรองเจ้าคณะอำเภอนะคะเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันที่ดูแลต่อจากหลวงปู่เครื่องนะคะพี่น้องคะคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เด้อค่ะเด้อกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในช่องครูลีวีระศรีสะเกษ Official ด้วยนะคะกราบขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามานะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ